Me Tiago. I don't know who's Margot. I just hit this lotto. I'm building up my cargo, and I know.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Jubjib Channel นะคะ วันนี้เรามากินอะไรกัน ดูเลย ดีเลย เปิดตู้เจออะไรนะคะ วันนี้เปิดตู้เจอนี่เลย เสาวรส หรือว่าภาษาอีสานเรียก อะไรนะ
What?
เสาวรสภาษาอีสานเรียกอะไรวะ ภาษา โอเคค่ะ นี่เลย เสาวรส หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่า บักกะทกโลกเด้อค่ะเด้อ กินก่อนนอน มื้ออื่นได้เรื่อง ห้องน้ำตรงไหน สงสัยจะต้องตื่นแต่เช้าเข้าห้องน้ำเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ กินยังไงให้อร่อย ถ้าจะกินแบบเพียวๆคงไม่ไหวนะคะ สู้ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าแบบว่าสมญานามมันแบบ แต่บอกเลยนะคะว่าวิตามินซีสูงมาก ถ้าใครกินได้นะคะ บอกเลยว่าอย่างนี้เลยนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกินกันเลยนะคะ ไปเลย โอเคค่ะ อันดับแรกขอจัดพื้นที่ก่อนเนาะ วาง เห็นหน้ากันชัดขึ้นไหม <laughs> นี่เลยสิ่งที่ต้องเตรียม ถ้วยช้อน ชึง มีด แล้วก็มีดนะคะ นี่เลย ระวังมือด้วยนะคะ มัน แข็งนิดนึง เอ๊ะแต่ปกตินะแต่ก่อนนะ นานมาแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นสีนี้แล้วเหรอ แถวบ้านแต่ก่อน มันเป็นสีเหลืองอะลูกสีเหลืองอะเนี่ย นี่เลย ซิมก่อนก็ได้เด้ อันนี้แบบเพียวๆ เอาที่นี่หน่อย ป๊าด สมขนาด เลยใส่ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ทำไมอยากกินก็ไม่รู้อ่ะ เห็นในตู้คือแบบรีบหยิบออกมาเลย ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเห็นแล้วแบบน้ำลายแตก <laughs> เลย ใส่ไป โอ้โห เห็นราคาแล้ว อุ้ยแต่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ราคามันจะขนาดนี้พอแต่ก่อนแบบสมัยเป็นเด็กๆอุ้ย <laughs> พูดซะแบบเหมือนแก่แบบอายุเยอะ เอาก็เด็กก็เด็กอะเนาะแบบสมัยตอนเรียนนะคะไปเก็บเอาแถวบ้านมันจะมีต้น เวลา มันสุกเนาะเวลามันเหลืองมันก็จะหล่นลงมา ก็ไปเก็บแบบนั้นแหละค่ะมากิน แต่พอมาดูราคาในหมาดเนาะแถวนี้เดี๋ยวนี้มันหากินยากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แถวบ้านแถวบ้านเกิดเราเนาะเนี่ย พอมาเจอในห้างรู้ไหมเมื่อกี้ดูราคาก่อนเอาขึ้นมา โอ้โห ถุงละ70ราคาแบบโหแต่ก่อนแบบกินฟรีอะเอาพูดตรงๆ กินฟรี เนี่ย เลยหั่น ยังไงก็ช่างระวังมือไว้ก่อน โอ้โห ค่ะ ใส่ลงไป คือแบบว่าถ้าบอกว่า เนี่ยมันเป็นยาระบายที่แบบดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งดีท็อกเลยอะ <laughs> ตรงๆ คือแบบว่า กินแล้วแบบเตรียมตัวแบบ เข้าห้องน้ำได้เลยเนาะ2แล้วนะคะ สักลูกหนึ่ง แต่แบบเสียวอย่างเดียว เสียวมือ ว้าว มันน่าตื่นเต้น <laughs> ใครดูแลน้ำลายแตกด้วยนะ บอกเลยเนี่ย เห็นปะ ค่ะ ถึงเวลาสำคัญ ใส่เครื่องปรุง น้ำตาล น้ำตาลนะคะ ใส่เลย ก็อาจจะ หวานนิดนึง เพราะว่ามันชิมแล้วเนาะ เปรี้ยว นิดนึง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว เห็นไหม กินแบบอีสานเลยนะคะ อีสานลาวแท้ๆนะคะ นี่ค่ะ อายิโนะโมโตะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ ใส่เบิร์นฮอก็จักสิเป็นจั่งใดนะคะ ใส่ลงไป ค่ะ ต่อไป ปลา ต่อไป น้ำปลาค่ะ ซิบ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  อ่ะ 1ช้อนก่อน ใส่ลงไปนะคะ Next ถัดไป <laughs> อันนี้ <laughs> คือที่เด็ดคือแบบขาดไม่ได้กินอะไรคือจะต้องแบบ ถ้ามีปลาร้าคือแบบอร่อย นัว <laughs> โอ้โห หอมชื่นใจ ปลาแดกเลยค่ะ ปลาแดก ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ 1ช้อน คืออันนี้เป็นสูตรที่จิ๊บจะกินบ่อยๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคือ ไม่ต้องใส่เนาะ บางคนก็แบบ อุ้ย มันเสาวรสมันจะเข้ากับปลาร้าหรอ หรืออะไรยังไง คือแบบว่ามันแล้วแต่ความชอบนะ คือจิ๊บเป็นคนชอบกินปลาร้านะคะ ก็คือไม่ต้องใส่นะคะ แต่ความชอบเนาะ อันนี้คืออันนี้มาทำให้ดูเฉยๆ ถัดไป แช่แดง พริกป่น นี่แหละ อันนี้แหละ 1ช้อน เอาไหม 2ช้อน พริกบอกเลยว่าพริกที่บ้านเผ็ด เผ็ดมาก ตายแล้วพรุ่งนี้ฉัน <laughs> ดีท็อกไม่ต้องนะคะ คือไม่ต้องพึ่งดีท็อกเนาะ กินได้เลย แล้วก็คน คน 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 คนนะคะ เบิ่ง ผู้ใดอย่าสิมาอยากยามนี้เด้อหากินยากนี่หมักเสาวรสนี่ คนเลย นี่ น้ำลายแตก ถึงเวลาแล้วนะคะ ซิม เลย นัวปลาแดกขนาด แซ่บ ก็แบบ คุณได้คุณผ่านคุณได้ไปต่อ อร่อย คือแบบบางคนอาจจะแบบ ยังไม่รู้จักเสาวรสดีนะคะคือ เสาวรสเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้พวกมะม่วง หรือผลไม้เปรี้ยวอื่นๆเลยแต่ว่ามันอาจจะหากินยากมั้งคิดว่านะ เพราะว่าไปอยู่มาแบบ ไปใช้ชีวิตอยู่หลายๆจังหวัดเหมือนกันเนาะก็ไม่ยังไม่เห็นในหมาดเลยนะคะหรือว่าเราไม่ได้หาก็ไม่รู้หรืออาจตอนนี้อาจจะเยอะหรือยังไงเพราะแต่ตอนนี้ ที่นี่มี สังเกตหลายรอบแล้วเห็นน้องสาวซื้อมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้อยากกินแต่วันนี้แบบ อ่ะ ไปเจอในตู้ความรู้สึกแบบ <clears throat> น้ำลายแตก ต้องลองซะหน่อย นี่เลยนะคะ กิน อร่อย พอแบบ มันได้เอามาใส่เครื่องปรุงแล้วคือแบบมันเข้ากันมากเลย อร่อยค่ะอร่อยอร่อย ตอนนี้นะคะเห็น หลายๆที่เนาะมีน้ำเสาวรสปั่น มี อะไรที่แปรรูปด้วยเสาวรสเยอะนะคะหรืออาจจะตอนนี้อาจจะแบบ หาง่ายแล้วเนาะแต่ก่อนยัง แต่ก่อนแบบ ยังไม่เห็นนะคะหรือเป็นเพราะว่าเราไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะยังไม่ได้ลองแบบ อย่างอื่นเนาะ อาจจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็นแบบ น้ำปั่น น้ำปั่นน้ำผลไม้น้ำอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวต้องไปลองแบบนั้นนะคะแต่วันนี้นี่เลย กินแบบนี้ก่อนเอาแบบ original ก่อนนะคะ นี่เลย ฟิน อ้าว หมด เล็มถ้วย เล็มถ้วยนะคะ ไปอีกสักหน่อยแล้วกัน หนึ่ง เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะ เดี๋ยวจะมาทำลองทำไอ้นี่ก่อน น้ำเสาวรสเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวทำให้ดู ดีไหม ปิดไว้ก่อน นี่เลย โอ้โห ว้าว ที อายิโนโมโตะ ใส่ไป คาฟ้าเลยค่ะ ใส่เข้าไป น้ำปลา ใส่เข้าไป น้ำตาล ใส่เข้าไป พริก ใส่เข้าไป น้ำปลา ใส่เลยโอ้ <laughs> ว้าว คาฝากันเลยทีเดียว ดูนะคะ น้ำลายแตก โอ้โหมันเข้าถึงเนื้อมาก แบบ นี่เลยคน ถึงเวลาแล้ว ตักขึ้นมา ว้าว อะไรคำเดียวเอาให้หมด นี่เลย แซ่บ ว้าว อร่อย โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ จบคลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ จะเป็นยังไงตอนเช้าซัดไปซะเยอะเลยเป็นดีท็อกอย่างดี ใครยังไม่เคยลองนะคะลองแล้วจะรู้ว่า อุ๊ยของอร่อยยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่เคยลองนะคะแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เรานำเสนอไป แซ่บ โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเรามาดูกันว่าจะพาไปทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย